ปริยวิทย์นำพาเอานิยายวายสนุกสนุกสุดฟิน เรื่องอดีตรักจอมราชัน กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งแล้วนะครับ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของนิยายวาย นิยายเสียงของปริยวิทย์ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เสนอตอนที่ สี่สิบเจ็ด ภาพบาดตา หลังจากที่ผมสารภาพความผิด ที่ผมได้ล่วงเกิน เจ้าอินทาราลงไปแล้วกับคุณแม่ของผม จากนั้นความเงียบงันก็ดังแข่งกับเสียงถอนหายใจของแม่ แม่จ้องหน้าผมนิ่งอยู่นาน แล้วจู่ๆก็อ้าแขนเข้ามากอดผมเอาไว้ ผมกอดแม่ตอบกลับไป แล้วแม่ก็ลูบเส้นผมของผมแผ่วเบา สายตาของแม่อ่อนโยนและมีน้ำตาคลอออกมาทั้งสองข้าง เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าแม่คิดอะไรอยู่ จอมทัพ ถ้าพ่อของลูกยังอยู่ ลูกรู้ใช่ไหม ว่าพ่อของลูกต้องโกรธลูกมากที่ทำแบบนี้ คำถามของแม่คำเดียวเท่านั้นแหละ ทำผมทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นตรงหน้าแม่ของผมเลย ผมทำเรื่องแย่ๆลงไปแล้ว ผมขอโทษครับแม่ ผมทำมันลงไปแล้วครับแม่ จอมทัพ ลุกขึ้นลูก แต่ลูกกล้าหาญมากที่ยอมเข้ามาบอกความจริงกับแม่ โดยไม่คิดจะปิดบัง แล้วน้องว่าไงบ้าง ผมบอกว่าจะรับผิดชอบน้องนะครับ แม่รู้ว่าลูกต้องทำอย่างนั้นแน่ แต่แม่อยากรู้ว่าน้องโอเคไหม ผมยังไม่ได้ถาม แต่คิดว่าโอเคแน่นอน ตอนแรกน้องบอกว่าจะไม่ให้บอกแม่ เพราะน้องอาย แต่ผมคิดว่าควรบอกแม่ดีที่สุด ลูกมั่นใจแล้วใช่ไหม เรื่องอินทารา มั่นใจครับ ลูกรู้ใช่ไหม ว่าจะมีอะไรตามมา หลังจากที่ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนต่อสังคม รู้ครับ จิตใจของน้องสำคัญที่สุดนะ น้องไม่ใช่คนที่นี่ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของคนปัจจุบัน น้องยังไม่คุ้นชิน ลูกต้องดูแลจิตใจน้องให้ดี ก่อนอย่างอื่นเข้าใจไหม ครับแม่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ เราสามคนแม่ลูก โอบกอดร่างของกันและกันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ มันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายเท่ากับคำว่าครอบครัวอีกแล้วในชีวิตนี้ คุณป้าคะ แพตตี้มาเยี่ยมค่ะ อุ๊ยตายจริง กำลังคุยอะไรกันอยู่ล่ะคะเนี่ย ทำไมถึง ทันใดนั้น เสียงของใครบางคนก็เข้ามาทำให้ความอบอุ่นที่กำลังตลบอบอวนลอยฟุ้งอยู่ในบรรยากาศ แตกกระเจิดกระเจิงไปในทันที เราหันไปทางคนที่ส่งเสียงดังลั่นออกมาเมื่อกี้ ในทันทีทันใด ใบหน้าหวานคมอมเปรี้ยว ฉาบไปด้วยเครื่องสำอางของผู้หญิงที่ชายใด หลายคนหมายตา อย่างดาวมหาลัย ดาวคณะนิเทศ พ่วงสองตำแหน่งไปพร้อมกันด้วย เธอชื่อรัศมีแขรัตนวงศ์หรือแพตตี้ ที่ใครก็ต้องรู้จักว่าเธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของนายทหาร นายทหารชื่อดัง ที่ชื่อไวยากรรัตนวงศ์ ผู้หญิงเอาแต่ใจอย่างแพตตี้ เสียงมักมาก่อนตัวเสมอ สวัสดีค่ะคุณป้า พี่จอมทัพ เอ่อ พี่นักรบใช่ไหมคะ ครับ สาวเจ้ายิ้มแก้มปิ เมื่อได้เจอกับพวกเราทั้งครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากัน ผมสังเกตเห็นว่าเธอแอบมองพี่นักรบ ทั้งที่ปากก็ขยับคุยกับคุณแม่ เรื่องของฝากที่มาจากเมืองจีน เป็นยาบำรุงร่างกายที่ขึ้นชื่อหนักหนา ผมสะกิดพี่ชาย พร้อมยักคิ้วหลิวตาให้เล่นกับเธอหน่อย ซึ่งพี่ก็ไม่ขัดศรัทธาน้องชายสุดที่รักอย่างผมอยู่แล้ว แต่งตัวสวยอย่างนี้ จะมาพาเจ้าจอมทัพไปไหนเหรอครับเนี่ย อุ๊ย เปล่าซะหน่อยนะคะ แพตตี้แค่มาเยี่ยมคุณป้าเท่านั้นเองค่ะ อีกอย่าง นี่ก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดา เพราะไม่ได้ไปไหนไกล แค่มาเยี่ยมเยียนคนคุ้นเคยนะคะ ผมแทบอยากจะหัวเราะกากออกมาเลย ก็เธอเล่นทำเสียงอ่อนเสียงหวาน ผิดปกติจนน่าแปลกใจเวลาที่คุยกับพี่ชายของผม เห็นมาแต่เช้านึกว่าจะมาพาตัวไปไหน เลยลองถามดูแค่นั้นเองนะครับ ก็อยากลองชวนดูอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะว่างไหม ว่าไงคะพี่จอมทัพ แพตตี้ตรงดิ่งมาหาผม เหมือนหัวเรือที่เบนทิศ ยังไงอย่างนั้น สองมือเกาะแขนหมับ พลางเอาหัว แทบจะมาซบไหล่ของผมอยู่แล้ว เกาะแกะเก่ง เอา นั่นไง ไงมาเล่นน้องตัวเองซะได้ พี่ไม่ว่างครับ ผมรีบปฏิเสธ พร้อมกับแกะมือที่เป็นปลาหมึกของเธอออกจากแขนของผมไม่รอช้า แต่ในเมื่อ เพราะเป็นคำว่ามือปลาหมึก มันก็จะแกะออกยากหน่อย เกาะติดเหนียวหนึบเป็นตังเมก็ไม่ปาน ทำไมต้องปฏิเสธแพตตี้ไวขนาดนั้น หรือว่ายังโกรธแพตตี้เรื่องวันนั้นอยู่ แพตตี้ขอโทษนะคะ อย่าโกรธนะคะ นะคะ ปล่อยพี่เถอะครับ จนกว่าพี่จอมทัพ จะยอมให้อภัยค่ะ สองมือปลาหมึกของเธอยังคงรั้งแขนของผมไม่ยอมปล่อย เรียกได้ว่า ฉุดกระชากรากถูถึงจะถูก ในขณะนั้น อินทาราที่พยายามพยุงตัวเอง ลุกจากเตียงแล้วเดินออกมาจากห้องทันที โดยไม่ฟังเสียงห้ามของคนที่คอยพยุงอยู่ข้างๆเลย สองขากับสองเท้าก้าวเล็กลงมาจากบันได พร้อมกับสายตาที่ต้องมาสะดุดกับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นภาพบาดตาบาดใจก็ว่าได้ ภาพตอบแทนกับความห่วงใยที่อีกฝ่าย มอบให้แก่กัน แทบจะกรีดลงไปในเนื้ออกข้างซ้ายของคนที่ชื่ออินทาราซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องหยุดชะงัก ยืนตัวแข็งทื่ออยู่บนชั้นบันไดนั้น อยากจะกรีดร้องออกมาถามให้ดังลั่นว่า หญิงที่เกาะกายเกย ผู้ชายที่พึงย่ำยีเรือนร่างของเราผู้นี้เป็นใครกัน แต่แล้วก็กลับจุกอยู่ในลำคอ จนเสียงที่คิดจะเปล่งออกไปนั้น มันไม่มี ได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ขยับตัวไปไหนก็ไม่ได้ ท่านแม่ทัพ ไม่ว่าชาติไหนๆ ท่านก็ทำร้ายข้าทุกชาติไป เจ้าอิน จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่สิบเจ็ด จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ในเมื่อเจ้าอินได้มาเห็นภาพบาดตาบาดใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ท่านก็ทำร้ายข้าอยู่ล่ำไป โปรดติดตามรับฟังอดีตรักจอมราชัน ได้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปริยวิทย์ และอย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆของช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ